ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อเรามาเจอกันที่เชียงใหม่วันนี้ ผมมาคนเดียวครับครูนัทไม่ได้มาฮะ เขาบอกว่า มีพระขายกาแฟ นะเราไปดูว่าพระขายกาแฟมันอยู่ตรงไหน แล้วผมเจอคนพื้นที่ครับ สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
วัดที่เขาบอกมีพระขายกาแฟเนี่ย จริงมีจริงไหมเชียงใหม่
มีครับมี
อยู่เท่าไหร่ครับพอพอบอกได้ไหม
ชื่อวัดปันเสานะครับ
น้าพอจะไปครับได้ไหม
ได้ครับได้เดี๋ยวผมพาไปครับ
อ่าขอบคุณครับคุณครับ เดี๋ยวน้าเขาพาไปนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปครับวัดปันเสานะครับอ่ะไปเจอครับ
Okay.
โอ้ครับ ตอนนี้ตัวเมืองเชียงใหม่ วันนี้คนเยอะครับ นะครับน้าก็ได้อาสาพาเรามานะฮะรถติดครับวันนี้เหลืออีกประมาณสัก สี่จุดหก กิโลก็จะถึงที่หมายใช่ไหมครับน้า ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า น้าก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพระลงมาชงเองเลยครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้เขาเห็นน้าบอกว่าเขาพัฒนามาอ่าให้คนมา คนที่เป็นฆราวาสเริ่มมามาช่วยพระแล้ว
ใช่ ครับใช่ครับ
แหมเป็นอะไรที่แปลกนะครับพระชงกาแฟ ผมอยากจะเห็นเหลือเกินนะฮะตรงไปหางดงนะครับเราจะขับตรงไปทางหางดง นะ นี่หญิงตึมฮะ นี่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  โอ้ยสาวเชียงใหม่ เบียบแต่ทักด้วยกู เฮียจริงๆอ่ะโอเคครับเดี๋ยวถึงวัดเมื่อไหร่เราจะ โทรหาครูนัทแล้วกัน นะฮะอันนี้ให้ครูนัทดูบรรยากาศไปก่อน หญิงแจ่มทุกคนฮะเชียงใหม่โอ้สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับ
<coughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดปันเสานะครับ <coughs> มากับ มากับ คุณลุงเออคุณน้าคุณน้า มากับคุณน้าครับพา
ครับ
พามาที่วัดปันเสานะพอดีผมมาไม่ถูก ที่นี่คุณนัท นะต้องให้คุณนัทพูดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นที่ที่พระชงกาแฟ สงบาเลต้า
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวนี้นะใช้พระชงกาแฟแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยคือมันแปลกไง แต่บังเอิญว่าคุณน้าเขาบอกว่า ปัจจุบันนี้เริ่มมีคารวาสมาช่วยแต่ก็ยังบริหารโดยร้านกาแฟบริหารโดยเจ้าอาวาส
ชื่อวัดอะไรครับ
นี่ วัดปันเสาครับที่จังหวัดเชียงใหม่ อ่าวันนี้คุณติดภารกิจใช่ใช่ไหมครับเนี่ย
แหมผมพอดีวันนี้ผมติดภารกิจก็คือไปตัดสินที่เซ็นทรัลบางนาไม่งั้นน่าจะไปด้วยนะครับ
แม่ตา อันนี้เมาเมากัญชาปะเนี่ยตาเยิ้มเชีย
เพิ่งตื่น
โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บภาพไปฝากคุณนะครับ
รับรองกับอ่าเขาเรียกอะไรนะ เอฟ เอฟ ซี รายการได้ไหมว่าไปแค่วัดอย่างเดียวมาเชียงใหม่เนี่ย
อืมอันนั้นผมว่าคนธรรมะธรรมโมครับคุณคุณนัทแหม โอเค เดี๋ยวเก็บภาพ
ตุ๊กป่ะใช่ไหมไปหาตุ๊กมาเนี่ยใช่ไหม
ฮะ ฮะ
แถวนั้นเขาเรียกตุ๊กป่ะ
ตุตุเจ้าตุเจ้า
ใช่ใช่ใช่ไหมคุณนะ
ครับใช่ครับ
เจ้า
อ๋อคุณนะคุณนะบอกใช่นะฮะ
ตุเจ้า
คุณนะอยู่ที่อ่าอำเภอเมืองผมเห็นแกเดินเดินอยู่ผมเลยถามแกเลยลากแกมาด้วยนะใจดีมากเลยจะออกจะพาผมมานะครับสุดยอดเลย
เดี๋ยวผมไปเชียงใหม่กับน้าเอครั้งหน้าอยากให้คุณน้าชวนไปอ่าไปพาไปเดินที่แถวคูเมืองหน่อยนะฮะ
ได้ครับได้
ผ่านมาแล้วเมื่อกี้หญิงตึมเลย
ยินดีครับ
นะฮะ เฮ้ยวัดวัดนี้อยู่ติดคูเมืองเลยคุณนัท
โอ้
นี่คูเมืองอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ ด้านหลังครับด้านหลัง
อ่าอยู่ด้านหลังนี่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 
ยังไงก็อยากให้น้าเอกินไข่ลวกเยอะนะครับนะ
โอ้ ทำไมฮะ
เดี๋ยวคืนนี้จะลำบากกันนะฮะ
เฮ้ย โอโอเคเดี๋ยวฝาก
อ้าว เดินทางปลอดภัยนะเดินทางปลอดภัยครับ
อ่าโอเคครับ ตรงนี้คือวัดปันเสานะครับที่ที่เรามาเนี่ย ซึ่งมองแล้วเป็นวัดจริงๆแล้วก็ผมเห็นร้านกาแฟแล้วครับ เราจะมาดูครับว่า ร้านกาแฟที่บริหารโดยวัดเนี่ยรสชาติกาแฟเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเก็บภาพ บริเวณวัดก่อนนะฮะ ที่นี่วัดสวยมากเลยครับเชิญเชิญดูข้างในเลยฮะ เป็นไงครับ โอ้ครับ วัดปันเสาเชียงใหม่นะฮะเราเจอผู้สาวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับตอนนี้ครับเจอเจอสาวเชียงใหม่ฮะ อ่า ขออนุญาตครับ ตรงไหนคือจุดที่เราควรจะต้องไปสักการะบ้างครับตรงนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
นี่สาวเชียงใหม่ไหน ไหนลองอู้คำเมือง เกี่ยวกับวัดนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีเจ้า เชิญแอ่วเจียงใหม่นะเจ้าวัดปันเสายินดีต้อนรับเจ้า
แล้วทำไมต้องไปดึงไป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 ดึงเขาด้วย
เดี๋ยวไปไหว้พระประธานในวัดนะเจ้า แล้วก็เสร็จแล้วขอพรบูชาต่างๆเนาะ เสร็จแล้วสามารถมากินกาแฟที่อยู่ข้างๆวัดได้นะเจ้า ร่วมบริจาคสมทบทุนเข้ากับวัดปันเสาเจ้า ขอเชิญชวนนะเจ้า ไปละค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย
นี่คืออ้าวเฮ้ย สาวเชียงใหม่ ไปแล้วครับ สาวเชียงใหม่ไปแล้ว แจ่มแล้วฮะ นะเดี๋ยวเราไปตามที่เขาบอกกันนะครับขอบคุณครับแจ่มจริงๆฮะวัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตะบะหังสลิบุสะระสุวันโน ภาสะพุทธัง
ไอ้หนุ่ม
อ่ะ
เขาให้ท่องในใจไม่ไม่ต้องออกเสียง
ขอโทษครับนะ
เออ โอเค
ครับ พวกเราที่เราสั่งไอ้นี่แล้วนะครับ กาแฟของทางร้านบุญรักษานะครับของ กาแฟบุญรักษาเนี่ยเป็นร้านของศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดปันเสา นะครับที่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับจะเห็นนะครับว่า <coughs> อำนวยการโดยหลวงพ่อเจ้าอาวาส รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ จะเอานำไปค้ำเขาบอกว่าร้านนี้ดื่มแล้วได้บุญค้ำจุนพระศาสนานะครับขอเจริญพร หลวงพ่อท่าน เซ็นชื่อไว้ด้วย หลวงพ่อชื่อหลวงพ่ออะไรครับน้อง
ครูบาชัยประสิทธิ์ครับผม
ครูบาครูบาชัยประสิทธิ์นะครับ
ชัยประสิทธิ์ครับ
นี่คือบาเลต้าของเรา
ครับผม
อะไรขึ้นชื่อครับที่นี่
อ่าเป็นกาแฟบุรษาครับผมเป็นกาแฟครับผมเป็นกาแฟผสมน้ำผึ้งครับ
สั่งแล้วครับ
ชาทงหวานจากน้ำผึ้งแทนน้ำตาลครับผม
เปิดกี่โมงครับปิดวันไหนบ้าง
เปิดอ่าเจ็ดโมงจนถึงสี่โมงครึ่งครับผม
อ่าทุกทุกวันแล้วไม่หยุดวันพระ
ร้านเปิดทุกวันครับผม ครับผม ไม่หยุดวันพระครับผม
แล้วแล้วเราต้องโกนหัวไหมบางวัน
ไม่ไม่ต้องโกนครับผม
อ๋อไม่ต้องโกนนะ
ขอแค่เราเราเป็นลูกวัดครับผม
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกาแฟดูนะครับขอบคุณครับน้องครับขอบคุณครับ นี่คือแก๊ปของเชียงใหม่ฮะ สุดยอดโหดนะครับชื่ออะไรครับพี่ ส่งตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่เจ็ดโมง
เลือกลูกค้าไหมเอาแนวแบบพังๆแบบเราไหม อันนี้เขาเรียกแนวแนวไหนครับ แนวตามใจฉันนะอย่ายุ่งกับโก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก มาแล้วครับ สวัสดีครับ นี่คือไข่กระทะโอ้โหสุดยอดไปทุกที่ต้องกินไข่กระทะ ดูไปครับสวยไหมครับ ไข่กระทะ นะครับว่าทำไมต้องมาทานกาแฟ ร้านนี้ฮะ
เป็นเป็นร้านกาแฟของวัดค่ะทานแล้วแบบได้บุญ
อ๋อเพราะ
อร่อยด้วยค่ะ
อร่อยอร่อยด้วยนะเป็นไงฮะมากันบ่อยไหมครับ
ทุกวันค่ะ
นี่ไงพอทานกาแฟได้บุญแล้วพอได้บุญแล้วก็จะสวยอย่างนี้ไม่ทราบจากหน่วยงานไหนครับ
เชียงราย
โรงพยาบาล
เชียงราย
เชียงใหม่รามนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับงามไหมฮะ โอเคครับขอบ
Okay.
ขอบคุณน้ามากเลยพาผมมาเนี่ย กาแฟ บุญรักษานะครับเราก็จบภารกิจแล้วนะนะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับ
พอดีผมมีธุระเรื่องกลับกรุงเทพนะฮะขอบคุณนะจริงๆเลย คนเชียงใหม่ใจดีจริงเลยครับครับก่อนนะสวัสดีครับ
โชคดีครับโชคดี เอาไปรับกู แล้วก็ไม่ไปส่งกู แล้วกูจะกลับยังไงเนี่ยไอ้สัสกรรมกร
เมื่อเรามาเจอกัน ช้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำไมมันต้องช่าด้วยอ่ะ
มันเป็นเอกลักษณ์ไอ้น้อง
อ๋อเอาเอา
มันจะตามอะไรมาหนาวะ เฮ้ย โอ้ บอกบ้างเลย ไปไหนอะไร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 ทำไม อย่านะอย่ากล้านะ มันห่วงครับ โอ้โอ้โอ้